บลจ.วีนะคะขออนุญาตนำเสนอกองทุนเปิด WE-CHINA โกรท ค่ะ ซึ่งภายในวันนี้นะคะก็จะมี agenda ทั้งหมด 3 agenda ด้วยกันค่ะ agenda แรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับปัจจัยสนับสนุนและสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนที่สำคัญนะคะ agenda ที่ 2 ค่ะเป็นการเลือกหุ้นเติบโตที่มีคุณภาพช่วยสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะจะเป็นข้อมูลทางด้านกองทุนเปิด WE-CHINA โกรท นะคะขออนุญาตเริ่มจาก part แรกเลยค่ะ ปัจจัยสนับสนุนและสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีค่ะในช่วงต้นปี pandemic นะคะจีนเป็นประเทศแรกค่ะ ที่เจอกับปัญหาโรคระบาดโควิด -19 นะคะ แล้วก็จีนก็เป็นประเทศแรกอีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่มีการทำการ social distancing นะคะ แล้วก็สามารถควบคุมโรคระบาดได้ เพราะฉะนั้นค่ะจากช่วงต้นปีที่ผ่านมาเราจะมองเห็นสัญญาณฟื้นตัวที่สำคัญของจีนนะคะ ว่าเป็นประเทศแรกที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาเริ่มมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ ประกอบกับตัวเลข PMI นะคะ ทางด้าน manufacturing แล้วก็ทางด้าน service เนี่ยปรับขึ้นมา above 54 แล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่แน่ชัดค่ะว่ามีการฟื้นตัวเศรษฐกิจที่สำคัญ นอกจากนี้แล้วทางด้านปัจจัยสนับสนุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของจากทางรัฐบาล ทางด้านนโยบายการเงินและการคลังเนี่ยเรายังมองว่าจีนยังใช้สัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะคะ อยู่ประมาณ 6%ต่อ GDP เมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกาที่ใช้ stimulus ต่างๆเนี่ยถึง 13%เพราะฉะนั้นเรายังมองว่าจีนเนี่ยยังมีโอกาสในการเติบโตอีกมาก เพราะว่ารัฐบาลยังมี room ในการอัดฉีดนโยบายต่างๆ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อมองลึกลงไปใน GDP ค่ะ main หลักๆ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเขาเนี่ยปรากฏว่ามาจากธุรกิจ SME ค่ะ ธุรกิจขนาดเล็กนะคะ เป็นที่มาค่ะที่เราเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็คัดเลือกกองทุนนะคะที่มีการคัดเลือกหุ้นที่มีศักยภาพต่างๆนำมาสู่กองทุนเปิด WE-CHINA โกรท ค่ะ เราลงทุนผ่านกองทุนหลักนะคะ Matthew Fund China Small Company Fund ค่ะ เป็น Feeder Fund ลงทุนไม่น้อยกว่า80%นะคะ เน้นลงทุนในหุ้นจีนที่มีแนวโน้มเติบโตสูงนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม มีการเติบโตที่ยั่งยืนและมีคุณภาพนะคะ ตัว Matthew Fund เองเนี่ยเป็นบริษัทจัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านภูมิภาคเอเชียนะคะ โดยประเทศจีนมามากกว่า 25 ปีด้วยกันนะคะ การสกรีนหลักๆของเขาเน้น bottom up และ research driven approach นะคะ กองทุน WE-CHIG ของเรานะคะ มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจผู้จัดการกองทุนค่ะ หลักๆเลยนะคะ strategy highlight ค่ะ เรามองว่าจีนเนี่ยมีแนวโน้มการเติบโตแล้วก็มีทิศทางเศรษฐกิจนะคะที่เปลี่ยนแปลงจาก old economy นะคะสู่ new economy นะคะ และโอกาสในการเติบโตของบริษัทที่มีศักยภาพเนี่ยในบริษัทขนาดเล็กเนี่ยมีค่อนข้างสูง ในขณะที่ราคาเนี่ยยังต่ำอยู่เนื่องจากยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ในขณะที่ความผันผวนในอดีตนะคะของหุ้นขนาดเล็กของจีนเนี่ยต่ำกว่าตลาดจีนโดยรวมค่ะ อีกทั้งศักยภาพในการแข่งขันที่สูงนะคะ มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ โดยใช้เงินทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดในการดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริษัทอยู่รอดนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรามองว่าบริษัทขนาดเล็กเนี่ยสามารถมี growth ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีมากนะคะในอนาคต ประกอบกับความเข้มงวดของกองทุนหลักค่ะ ในการวิเคราะห์ธุรกิจก่อนการคัดเลือกหลักทรัพย์เข้าสู่พอร์ตการลงทุน ตัว Matthew เองนะคะมีการทำ due diligence อย่างเข้มงวดนะคะ เนื่องจากเป็นบริษัท ขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยพวก research cover เนี่ยมันอาจจะไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ ในหลักๆเลยคือตัว Master Fund ค่ะ เขาจะต้องลงไป due diligence นะคะกับทีมผู้บริหารรายบริษัทที่เขาสนใจ อย่างปีที่แล้วปี 2019 ค่ะ มีการเข้าพบมากกว่า 2,100 ครั้งด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะสกรีนเข้าสู่พอร์ตนะคะ
ในส่วนของผลการดำเนินงานกองทุนหลักนะคะ Past Performance ณวันที่ 30 มิถุนายน 2020 นะคะ Year to date อยู่ที่ 52.25%ค่ะ 1 ปีย้อนหลังอยู่ที่ 71.81% 3 ปีย้อนหลัง 27.07%นะคะ แล้วก็ 5 ปีย้อนหลังอยู่ที่ 17.27%ค่ะ จะเห็นได้ว่ากองทุนหลักนะคะ มีการสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ในเบื้องต้นก็ถ้าท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ www.weasset.co.th ได้นะคะ จะมีรายละเอียดของกองทุนอย่างละเอียดค่ะ ในวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ